Guitar Basic dot net นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับการฝึกนะครับจับจังหวะหรือว่าเป็นการฝึก จังหวะกีตาร์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ย้อนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะ ผมได้ทำการแนะนำนะครับ การฝึกจับจังหวะไปนะครับ จึงจึงโจะจึงจึงโจะนะครับ จึงโจะจึงจึงโจะจึงจึงโจะนะครับ ลักษณะนี้ไปนะครับ ทีนี้นะครับ ลักษณะของการกำมือนะครับ เราจะกำมือแน่นๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันนะครับ เน้นการกระชับจังหวะนะครับ ทีนี้นะครับ มีคนบอกว่านะครับ ตอนที่ฝึกรอดออยู่นะครับ ครูฝึกนะครับ แนะนำให้นะครับ เรากำมือหลวมๆนะครับ กำมือหลวมๆลักษณะนี้แล้วก็ วิ่งแล้วก็ฝึกร้องเพลงไปนะครับ ตอนฝึกเรียนรอดอนะครับ ลักษณะนี้นะครับกำมือหลวมๆนะครับ มันจะทำให้เรา smart นะครับ แล้วก็ดูดีมีสง่านะครับ พวกเราวิ่งไปด้วยนะฮะ พวกเราชายชาติเหล่าทหารของชาติองอาจเชื่อนักรบกล้า นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในการฝึกที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ มันจะไม่เหมาะนะครับ มันจะไม่เหมาะนะมันจะไม่ทำให้คุณเท่หรือ smart นะครับ มันจะทำให้คุณเสียบุคลิกนะครับ เสียบุคลิกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าคุณกำมือหลวมๆนะครับ ตึงตึงโจ๊ะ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 นะครับ ทีนี้นะครับ การวางตำแหน่งมือของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเสียบุคลิกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ วางต่ำลงมานิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้านะครับ พวกเราชายชาติเหล่าทหารของชาติองอาจนะครับ ลักษณะนี้ตึงตึงโจ๊ะตึงตึงโจ๊ะตึงตึงโจ๊ะนะครับ อันนี้มันจะทำให้คุณเสียบุคลิกนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ กำมือแน่นๆนะครับกำมือแน่นๆดีกว่า ตึงตึงโจ๊ะตึงตึงโจ๊ะนะครับ ทีนี้บางคนนะครับถามว่าอ้าวแล้วมันเป็นจังหวะสี่สี่ยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้องดนตรีจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะนะครับลักษณะนี้ทีนี้ ถามอีกนะครับว่า แล้วมันเกี่ยวกับนะครับการเล่นกีตาร์ยังไงนะครับทีนี้ การเล่นกีตาร์นะครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะครับ นะครับทำการตีลงครับจับมาคอร์ดหนึ่งคอร์ด C ก็ได้นะครับ เจาะ ตึงตึงเจาะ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 นะครับ ทีนี้ การดีดเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับลงลงขึ้นลักษณะนี้ก็ได้ตึงตึงเจาะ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  นะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับ ในหนึ่งห้องก็หนึ่ง คือเล่นสองรอบฮะลงลงขึ้นลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด นะครับ มันก็ คุณก็ลอง นะครับลองดูนะครับหาเพลงมาฝึกนะครับ พวกเราชายชาติเหล่าทหารของชาติองอาจเชื่อนะรบกล้า ตายในตายกันไม่เคยหวั่น วิญญาณเหล่าทหาร ต้องฆ่าศัตรูนะครับ มีอีกหลายเพลงนะครับ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ นะครับ ได้หลายเพลงครับ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ เพลงเก่าๆนะครับ อย่างเพลงพื้นฐานอย่างเพลงข้าเจ้าเป็นสาวเจียงนะครับข้าเจ้า เป็นสาวเจียงใหม่ แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว นะครับพื้นฐานมันก็มาจากจึงจึงโจะ จึงจึงโจะ อย่าลืมนะครับ กำมือแน่นๆนะครับกำมือแน่นๆกำมือแน่นๆดีกว่านะครับจึงจึงโจะ จึงจึงโจะนะครับ ตึงตึงเจาะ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 นะครับตึงตึงเจาะ นะครับ ทีนี้นะครับ การฝึกเนี่ยก็คือลงลงขึ้นนะครับลักษณะนี้นะครับ ลงลงขึ้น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 นะครับ นะครับคุณก็เลือกเพลงมาสักเพลงก่อนนะครับก็เอาเพลงที่คอร์ดง่ายๆก่อนก็ได้ครับ อันนี้นะครับก็ นะครับเขาก็พัฒนานะครับ ออกมาเป็นนะครับ จังหวะพื้นฐานนะครับที่เราฝึกใช้ฝึกกันเช่นนะครับจังหวะนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง นะครับเปลี่ยนคอร์ดใช่ไหมครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับเปลี่ยนคอร์ดลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ มันก็ นะครับพัฒนามานะครับ จาก การจับจังหวะลักษณะนี้นะครับ นะครับจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะนะครับจึงจึงเจาะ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 นะครับ ลงลงขึ้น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 นะครับทีนี้ลงลงขึ้น ลงลงขึ้นนะครับมันจะมีจังหวะว่างอยู่นะครับ ลงลงขึ้น ทีนี้เขาก็เลยแทรกจังหวะเข้าไปนะครับตีลงเพิ่มเข้าไปกลายเป็นลงลงขึ้นลงนะฮะลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของเขานะครับ ฝึกจับ จังหวะลักษณะนี้นะครับรับรองว่าเล่นได้หลายจังหวะ นะครับ